เฮ็ดเคบับจ้ะพี่น้อง ซื้อเขาก็หาซื้อยากยากมันบ่ค่อยเขาบ่ค่อยเฮ็ดออกมาขาย หรือว่าเฮ็ดออกมาก็บ่ทันคน ว่าหันไปกล้าไปเบิ่งแล้วก็บ่มี บ่มีได้ซื้อเนื้อมาเฮ็ดเองจ้ะ เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง อืมมีเนื้อบดหรือหมูบดหรือเนื้อหยังก็ได้แล้วแต่เฮามัก แล้วก็ใส่พริกไทยเนาะพริกไทยป่น ใส่ปาปริก้าป่น ใส่ยี่หร่าป่น แล้วก็ใส่เกลือจ้ะ แล้วก็มีพาซีเลียเสมอเป็นมันเป็นผักซี่ฝรั่ง นี่มุเจ้าเคยเห็นบ่นี่ จ้ะ แค่นี้ละเครื่องบ่มีหยังหลาย แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับเฮา ขึ้นอยู่กับเฮาปรุง ขึ้นอยู่กับว่าสิเข้มบ่เข้ม <laughs> เพราะว่าพาซีเลียเสมอนี่มันก็มีรสชาติของมันอยู่ มันก็มีความแบบว่าใส่เข้าไปแล้วมันสิเฮ็ดให้แบบว่า เอ่อเขาเอิ้นหยังอ่ะ มีความแบบ มีรสชาติของมันน่ะ ข้อยก็บอกบ่ถูกเนาะเพราะว่าข้อยก็ ข้อยก็บ่เก่งด้านด้านนี้นะเอ้าอันนี้คือปั่นบ่ได้ ปั่นบ่ได้ก็สิเฮ็ดไหม ข้อยสิฟ้าวเฮ็ดไว้นะ เพราะว่าอันเขาเจ้าสิมาเอาเนื้อกวาง มันสิเป็นแบบว่าอีลุงตุงนางโพด <laughs> เพราะว่าต้องเอาเนื้อออกมาสั่งให้เพิ่นอีก สั่งไว้แล้วล่ะแต่ว่าสิสั่งอีกสั่งให้เขาเจ้าเห็นไปเลยว่าเฮาบ่ได้โกงเพิ่น สวัสดีจ้าพี่น้องมาได้อจ้าเด้อกินข้าวนำกันอีกแล้วมื้อนี้ กินข้าวเช้าค่ำอีกแล้วมื้อนี้สี่โมงกว่าล่ะ ไปซื้อของมาเมื่อเช้านี่ไปซื้อของมาเราก็เลยอัน ก็เลยมาเฮ็ดอันเคบับแหมนี่เด้ แต่กินบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เคบับข่อยเฮ็ดเอง ได้สูตรมาจากอัน กุ๊กที่เพิ่นอยู่อันร้านอาหารมักที่ข่อยเคยเฮ็ดนั่นล่ะเพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นสอนให้เฮ็ด ก็เลยอันลองเอามาเฮ็ดกินซื่อๆดอกเออก็แซ่บอยู่พ่อใหญ่กินพ่อใหญ่ก็ว่าแซ่บอยู่ อืม ซิมตำบักแตงก่อนโอ้ยข่อยตาบ่เห็นหง ตามัว สายตายาว ใส่แว่นตาจักหน่อยกัน อืม เออใส่แว่นตากินข้าว อืม เคบับเนื้อซิมกันบ่ทันซิมอยู่ได้เฮ็ดล่ะ อืม แซ่บหอมหอมยี่หล่ะหอมเอ่อพาซิเลียเสมอ จ้ะ อีกับปู อยากกินปูอัน อยากกินปูอันขาเงี้ยวๆน่ะปูอัน ที่ข่อยเคยซื้อมากินนะตัวขาเงี้ยวๆมันบ่มีได้ได้ปูนี่มาปูนี่มีแตะไคร่ให้กินอย่างอื่นบ่มีให้กินดอกเนื้อเนื้อก็บ่มี แพงตัวหนึงอัน สองร้อยสี่สิบเก้าคูณนู่นน่ะ กินเทั้งเขาเทั้งข้าวปุ้นหิว ถ้าเพิ่นมาเอาอัน ถ้าเพิ่นมาเอาอันเนื้อกวางนะจ้ะบ่ทันเห็นเพิ่นมาอยู่แหม สิมายามใดเพิ่นเลิกงานแล้วมั้งเลิกงานสี่โมงก็ได้บุบ่ได้ถาม เพิ่นว่าเพิ่นเลิกงานแล้วเพิ่นจังสิมา อืม อืม กินแล้วเด้อข่อยหิวข่อยบ่ถ่าแล้วบ่ มาเด้อจ้ะมาเด้อ อืม อร่อย มันเหลือเบิ่งหน้าเลย ขาถิ่มเลย พ่อใหญ่สิว่าข่อยเป็นบ้าเว้าอยู่ผู้เดียว ในใจนึกว่าอ๋อ วันกูได้เมียดีกูได้เมียพี่บ้าว่าสิว่าแล้วนะ สร้างเธอแล้วมั้งหั่น อืม อืม แซ่บ อันนี้
Ja.
ยายจิวไหมอ่าว่าเฮ็ดแต่ ซีเซอร์วะ
Ja.
ซีเซอร์ ซีเซอร์ซีเซอร์ไหนซีเซอร์
Sax.
บอกให้เอา กรรไกรมาให้เอากระดาษทิชชู่มาให้เฉยอยู่พ่อใหญ่ ดูซี่บ่ ดูเห็นบ่ ทัศมิเกะ
Yes, you have this one.
อืมอืม
Now your son coming.
อืม ว่ามันจะสั้นกว่าหรอกสั้นเจ้าคือกันน่ะ อืมกินมืออีกแล้ว ถนัดมือ มันสิแกะให้เบิ่งพี่น้อง สิแกะอีกระปูให้เบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นน่ะเห็นไหม ปูไข่บ่ค่อยมีเนื้อให้กินนะมีแต่มีแต่ไข่ไข่หลายโพด อืม ไอ้นี่มันบ่มีสด มันจะแบบ เขาจะต้มมาแล้วนะโอ้ คุณน่ะป้าด ถ้ามันเอาไปดองก็สิแซ่บคักคุณน่ะอันใหญ่ๆคุณน่ะเห็นป่ะ อืม ถ้ามันได้ดองคือบ้านเฮาก็สิแซ่บคัก ก็เป็นหวัดมาเช้าจักเทื่อ ปูนี่ก็ซื้อมากินดู กินได้แตะไคร้ล่ะมื้ออื่นกินบ่ได้ดอก ผักตั้งโอ ผักตั้งโอ แซ่บ กรอบ กรอบดีเป็นตาน่าแซ่บ มันอีปูพี่น้องทั้งมันทั้งไข่ ให้มันเอามาดองคือสิแซ่บพุ อยู่นี่ก็เจ้าบ่มีดองมีแต่ต้ม เคบับ ทำเอง อร่อย มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าว เมื่อเช้าไปเขาเจ้ากำลังลงพอดีสดๆเลย อืมอืมหอม เอาไหม
No, thank you.
สองร้อยห้าสิบ กินได้แตะไคร้ไม่ตะไคร้ แนมทาง แนมทางทางเจ้ามา เอาเนื้อ ขายถูกนึง นี่นี่ ขายถูกก็อยู่น้ำห่าง น้ำห่างโลนึงสองสามร้อยคูณ ถ้าเฮา ขายเอง เฮาขายแบบว่าบ่ได้เอากำไรเนาะขายแบบ พอได้ค่าอัน อันนี้คืนซื่อๆดอกพี่น้อง พอได้ค่าอันเฮาเช่าที่เพิ่นเวลาพ่อใหญ่ไปล่ากวางล่าหยัง เช่าที่เขาเจ้าล่า อืม อืม ไปไปให้เบิ่ง บ่มีหม้องกิน บ่คือปูอัน อุ้ย บ่คือปูไอ้ที่โตใหญ่ๆนั่นโตขายาวๆนั่น ตัวนั้นจังโอ้เนื้อหลายกินก็บ่หวาดบ่ไหว เนี่ยเห็นบ่ บ่มีหม้องกิน อืม เพราะไอ้แงะนี่แหละ เนี่ย ปูนี่เขาจะสำหรับกินไข่มันนะ อืม โอ้ยบ่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะอืม อุ๊ยอุ๊ยบาดมือไป อืม อืม เนื้อนิดหน่อยนึง เนื้อมันก็จังอัน วิกามปูบ้านเฮานี่ มันแข็ง กล้ามอันนี้ เนื้อมันเป็นจังซี่พี่น้อง แข็ง ก็ยังอีกระปู บ่จังกล้ามอีกระปูบ้านเฮา โอ้ยข่อยเป็นหวัด บ่เซาจักเทื่อคลิปใดก็อัน สืบแต่ขี้มูก เกิดๆอยู่ เหี่ยลงตารางเอาถิ่มกัน โอ้ยสิมาแกะอีกระปูอยู่นี่สามชั่วโมงข้อยก็บ่ได้กินข้าวดอก ที่ข้อยซื้อนั่น ข้อยก็อยากซื้อ บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย อืม สู้แขวข่อยบ่ได้ดอก <laughs> แขวข่อยแข็งแรงกว่า โอ้ย อืมอืมเราจื้อบ่บัดนี้ อืม เฮ็ดไปทั่วไปทีบเนาะพี่น้อง ขออภัยได้หลายอืม เป็นหวัดแห้ง ภูมิแพ้ แนมทางเพิ่น เพิ่นมาเพิ่นสิบ่เห็นนะ จักมาถือบ่ดอก เพิ่นเคยมาแต่โดนล่ะ